สวัสดีค่ะ ไม่ทรงค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก่อนไปทำงาน ไก่ผัดถั่วฝักยาวพริกแกง เอ่อ หอมหอมอร่อยร่อย แล้วก็มาลวกถั่วให้มันเขียวๆหน่อยค่ะ ไม่ต้องลวกให้มันสุกนะคะ ไม่ใช่ต้มนะคะ อ่า ลวก ลวกให้มันเขียวๆนะ เวลาผัดจะได้สีจะได้สวยงาม โอเค เขียวแล้ว ประมาณนี้ค่ะ ก็มีพริกแกงใบมะกรูด อืม แล้วก็มีไก่แค่นี้เองค่ะ อ่า พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบแบบไหนก็ อ่า ทำได้เลยค่ะ เพราะว่าวิธีทำแต่ละบ้านแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ อ่า อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีแต่ละแต่ละท่าน ก็เลย อืม โอเค ผัด อ่า พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใครๆก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ เพื่อนๆที่เพื่อนๆก็เคยทำกินอยู่แล้ว อืม วันนี้ก็อยากกินพริกแกง หวานหวานแซ่บแซ่บ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึงนะคะ ส่วนตัวชอบค่ะ แล้วก็เลยค่ะ ก็เลยใส่น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ แค่นี้แหละค่ะ หอมหอมหวานหวานอร่อยอร่อยแซ่บๆ โอเค ไก่สุกแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ผัดได้เลย ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ หอมอร่อยมาก ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้เลยนะคะ อันนี้ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็เครื่องเคียงก็ไม่ค่อยมีอะไร ง่ายที่สุดในโลก รีบๆก่อนไปทำงาน โอเค แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยค่ะ ถ้าเป็นหมูสามชั้นก็อร่อย อร่อยนะคะ หมูสามชั้นก็หอมหอมมันมัน ไก่ก็อร่อยเลยค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนไม่ทานหมูก็ไก่ได้เลย <laughs> โอเค สุกแล้วไปทานข้าวกันเลยค่ะ Let's go อือหือ ใส่ <laughs> ลืมใส่ใบมะกรูดด้วย ใส่ลงไปค่ะ เอาคนไปอีกทีนึงค่ะ อืม หิวข้าวแล้วเนาะ ลืมลืมนู่น ลืมนี่ ลืมอยู่ได้ โอ้โห หอมหอมกิน ไปกันเลยค่ะ กินข้าวกันเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หน่อยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ อ่า ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะคะ โอเค ไปตักใส่จานแล้วก็ทานข้าวกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย